อ่าสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ อ่าเกี่ยวกับอ่าสวิตช์ล็อกฝานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่าถามว่าอ่าต่อตรงได้ไหมนะครับอ่าสวิตช์ล็อกฝาประเภทนี้นะครับ คือสวิตช์ล็อกประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิโตชิบ้าอ่า แอล จี ซัมซุงรุ่นที่ใช้สวิตช์ล็อกประตูนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะต่อตรงได้หรือ ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องถามว่า เราจะไม่ใช้เลยได้ไหมประมาณนี้ครับ จะไม่ใช้มันเลย หรือว่าจะอ่าต่อตรงได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับอ่าตอบได้เลยนะครับว่าต่อตรงก็ไม่ได้นะครับ เราจะไม่ใช้มันก็ไม่ได้ เนื่องจากว่ามันทำงานตามระบบนะครับ ถ้าขณะไอ้ตัวนี้มันเสียนะครับ มันยังไม่ทำงานเลย <laughs> เห็นไหมครับ มันถ้าทำงานไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต่อตรงก็ไม่ได้ ไม่ใช้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเสียต้องเปลี่ยนใหม่ครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ